จุดประสงค์ของการเดินทางของแต่ละคน มันจะมีเส้นทางหรือเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันนั้นเราไปดูเช่นสิทธัตถะราชกุมารนี่พอพี่เลี้ยงไม่อยู่ด้วยแทนที่จะร้องไห้ตอนไปแลกนาขวัญที่วันพระเจ้าสุโธทนะไปจรดนางขันแลกนาขวัญ พวกนางสนมกรมกำนันพากันไปดูพิธี เขากำลังไถนาเป่าสังเป่าแตรอย่างนี้ก็แห่กันไปดูทิ้งพระราชกุมารไว้คนเดียวเนี่ยอยู่โคนต้นหว้าแทนที่จะร้องไห้เปล่าเลย มันมีคนปุ๊บคือนั่งสมาธินั่นมันเกี่ยวแต่จิตใจมันต่างกันอย่างนั้นนะถ้าเป็น เราก็ร้องไห้ตามเลยนะ ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่หล่นแหละอันนี้นั่งสมาธิเฉยเลยจนได้ฌานถึงขนาดอันนี้นี่คือปณิธานคือพูดให้ฟังว่าปณิธานของแต่ละคน มันจะแตกต่างกัน ก็เหมือนหมาเนี่ย มัน กลางวันทั้งวันมันนอนทั้งวันนอนอะไรทั้งวันมึงบริกรรมพุทโธหรือเปล่าไม่รู้ นอนทั้งวันก็คืนก็นอนทั้งคืน ลุกขึ้นมาเห่าแล้วก็นอนต่ออีกเฮ้ยมันยังไงอะมัน อ๋อมัน สภาพจิตมันต่างกันเราเอามาเปรียบเทียบมาคนที่มีเจตนามีความตั้งใจศึกษาค้นคว้าประพฤติปฏิบัติกับคนที่ไม่มี ความรู้สึกนึกคิดในด้านนี้ มันก็เลยหนีกันไปคนละโคกเลยคนละภพคนละภูมิเลย จิตฝึกยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ ฝึกคิด ฝึกปรุงแต่งฝึกพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญ ก็ไปตาม การฝึกฝนนั่นแหละท่านว่าจริต จริต ราคะจริต โทสะจริตโมหะจริต ศรัทธาจริต วิตกจริตพุทธิจริต พุทธเจ้าแจ้งไว้ ว่าจริตของมนุษย์ และสรรพสัตว์อยู่ใน6ประเภทนี้